นะคะที่ หล่นที่กะเลียกะลาดพูดภาษาชาวบ้านนะคะว่า ระเหเร่ร่อนอยู่ตรงนี้ให้มาขึ้นกับไทยนะคะ ไปบอกเลยประกาศศักดาเลย ใครอยากจะมีพระเจ้าอยู่หัวเป็นของตัวเอง ให้มาลงทะเบียนนะคะอ้าวกะเหรี่ยงตรงนี้ส้มหล่นเลย จะขออนุญาตย้อนไปอีกนิดนึง สายพันธุ์ของกะเหรี่ยงทรงเนี้ยนะคะ มาจากไหนนะคะ เราอพยพมาทางมอญและพม่านะคะร้องเพลงนะคะว่า บางไฮเป็นตุกติดดิน ส่วนบ้านยุดินเป็นบังกะโลเคยได้ยินไหมคะ อ่าตุกติดดินคือกะเหรี่ยงดอยนะคะ สร้างบ้านติดดินแล้วก็ไม่ค่อยอาบน้ำอ่ากะเหรี่ยงน้ำของเราเนี่ยเราเราเรียกของเราตัวนี้ว่ากะเหรี่ยงน้ำเราจะแบ่งสายเป็นกะเหรี่ยงน้ำกะเหรี่ยงดอยแล้วเรายังแบ่งเป็นสายพันธุ์อีกนะคะ ก็คือสายพันธุ์มาจากลูกผสมหรือมาจากอะไร เราจะมีสัญลักษณ์ในการผูกด้ายข้อมือนะคะ ถ้าเป็นของแท้ก็จะมีด้ายข้อมือ แต่หอยว่าเป็นลูกผสมหลายอย่างหอยก็เลยไม่ผูกนะคะ ทีนี้เราก็จะมีนัยยะของเราอีกนะคะ คุณคงจะเห็นแล้วค่ะว่าน้องๆของเราเนี่ยหรือว่าทีมของเราเนี่ยสวมเสื้อปากกากยอนะคะ ถ้าเป็น virgin นะคะ คุณจะมีสิทธิ์ใส่สีขาว